ช่วง 7 วัน 7 อย่างวันนี้ไกด์ของเราคุณพัตเตอร์จะพาไปที่นาเกลือใกล้ๆกับปราสาทสัจธรรมหรือว่าปราสาทไม้
ครับ
เป็นการแกะสลักไม้ที่เป็นปราสาทเนี่ยใหญ่มากๆใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
อืม อืม
สามารถเข้าไปชมได้ด้วย
อืมอืมอืม
โอ้และจะบอกให้นะคะว่าสร้างขึ้นมา
ครับ
30 ปีแล้วตั้งแต่ปี 2524
นะฮะ ครับครับครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าสวยงามตระการตามากๆเลยแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้ไปชมดิฉันว่าหลังจากชมแล้วก็อยากไปกันแน่นอน
อืมครับ
จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พัตเตอร์กับรายการพัทยาน่าเที่ยวสัปดาห์นี้พัดพามาเที่ยวที่ปราสาทสัจธรรมนะครับอยู่ภายในซอยนาเกลือ 12 นี่เองเข้ามาเรื่อยๆก็จะมีป้ายบอกทางเป็นระยะมาไม่ยากครับ เราเข้ามาถึงแล้วตอนนี้นะครับเราก็จะอยู่ที่หน้าประชาสัมพันธ์แห่งนี้เพื่อที่จะซื้อตั๋วแล้วเข้าชมข้างในมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปชมกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับเพื่อที่จะซื้อตั๋วเข้าชมนะครับนักท่องเที่ยวทุกคนก็จะต้องซื้อตั๋วณจุดนี้นะครับถามพี่นิดนึงนักท่องเที่ยวที่จะซื้อตั๋วนี้ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ท่านละ500 บาทค่ะ คนไทยต่างชาติราคาเท่ากันค่ะ
เปิดให้ซื้อตั๋วได้แต่เวลาเท่าไหร่ครับ
8 โมงค่ะ
ครับหลังจากเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็เข้าไปชมแล้วที่นี่ก็มีบริการรถม้าด้วย แล้ว ทั้งไปทั้งกลับด้วยครับเดี๋ยววันนี้พัดจะพาขึ้นรถม้าไปชมข้างในครับเดี๋ยวตามกันมาเลยครับ ตอนนี้นะครับพัดก็มาถึงรถม้าแล้วเราจะ นั่งรถม้าไปหาพี่น้อยข้างในครับ เดี๋ยวม้ารู้สึกเป็นม้าแคระป่ะครับ ชื่ออะไรครับ ฮะ หนูปุ๊กเป็นตัวเมียแน่เลย <laughs> เห็นใส่ดอกไม้นึกว่าตัวผู้ตัวเมียสรุปว่าเป็นตัวผู้โอเคครับเดี๋ยวเราจะนั่งหนูพุกไปชมปราสาทข้างในกันไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาถึงข้างในแล้วครับเราลงมาจากรถม้าก็จะมีทางเข้าที่จะทาง ไปปราสาทสัจธรรมนั่นเองก็คือจะเป็นทางลาดชันลงมาครับเหมือนสะพานที่ทำด้วยไม้ครับเราก็เดินไปตามทางนี้ ครับก่อนที่เราจะเข้าไปชมปราสาทสัจธรรมนะครับ แล้วก็ไปพบกับป้าน้อยที่จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปราสาทสัจธรรมแห่งนี้ เราจะต้องมาที่ท่าเรือนาคราชนะครับ เพื่อที่จะนั่งเรือไปชมบรรยากาศโดยรอบของปราสาทสัจธรรมนั่นเองครับก่อนอื่นเราก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าให้เรียบร้อยครับ มีพนักงานเตรียมไว้ให้เราแล้วครับ เรากำลังที่จะเดินตามพี่นะครับไปขึ้นเรือเป็นเรือสปีดโบ๊ทนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็เหมือนกับว่าได้ adventure ผจญภัยไปในตัวนะครับ เราจะได้ขึ้นเรือชมปราสาทโดยรอบนอกครับ และนี่ครับเรามาถึงเรือสปีดโบ๊ทหรือเรือนาคราชแล้วนะครับ ที่จอดรอเราอยู่ แม้อากาศวันนี้จะไม่เป็นใจแต่เราก็จะสู้ครับ ตอนนี้เราออกจากพื้นดินนะครับ มุ่งสู่ท้องทะเล ซึ่งมีนายท้ายเรือคือพี่เต้ยนะครับ จะเป็นไกด์พาเราไปเที่ยวชมรอบๆปราสาทสัจธรรมแห่งนี้นะครับ ฝากชีวิตไว้ด้วยนะพี่ เราก็ออกมาจากฝั่งนะครับ มาได้ไกลพอสมควรนะครับ ในที่นี้เขาเรียกว่าแหลมราชเวศถูกไหมครับพี่เต้ย แล้วระยะทางที่พาชมประมาณเท่าไหร่อะครับ 5 กิโลเมตรจากปราสาท ก็คือรอบตัวปราสาท จะเห็น ได้ชัดเลยใช่ไหมครับ แล้วเรือที่บริการนี่มีกี่ลำครับ มี 4 ลำครับ มีถึง 4 ลำ เราไปชมบรรยากาศสวยๆงามๆจากฝั่งทะเล เราจะมองไปทางตรงปราสาทสัจธรรมนะครับ สวยมาก พื้นที่ตรงนี้นะครับ แต่เดิมเป็นเขาเรียกว่าหาดวงพระจันทร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแหลมยื่นออกมา เรียกว่าแหลมราชเวศนะครับ เป็นที่ดินของหลวงราชเวศแต่เก่านะครับ ก็ใครที่มาชมแล้วก็ นั่งเรือออกมาก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่ว่าได้เห็น จากมุมของทะเลหันหน้าไปสู่ปราสาทสัจธรรมนั่นเองครับ ครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจะมานั่งเรือนะครับเขาจะมี3รอบนะครับวันหนึ่งคือ 10 โมงครึ่งบ่ายโมงครึ่งแล้วก็4 โมงครึ่งครับข้างหลังนี้ นั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ3รอบครับ หลังจากเราลงจากเรือแล้วนะครับ เราก็จะต้อง ไปลองขี่ม้าขี่ช้างอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อเป็นสีสันในการท่องเที่ยวครั้งนี้ แต่ฝากไว้อย่างแถวนี้ขยะเยอะมากฝากนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวแล้วอย่าทิ้งขยะให้เป็นภาระของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ไปชมกันต่อครับ ตอนนี้นะครับพัดก็กำลังจะลองไปขึ้นช้างเพื่อชมบรรยากาศโดยรอบของปราสาทดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะที่นี่เขามีหลายอย่างครับ ทั้งเรือทั้งช้างทั้งม้า แล้วแต่ว่าเราจะเลือกขึ้นครับ ตอนนี้นะครับพัดได้ขึ้นหลังช้างแล้ว ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ ขึ้นมากับตากล้อง2คน ครับ ก็เอียงโยกดีครับ พี่ครับอันนี้ชื่ออะไรครับช้าง ขวัญแก้ว นั่นคือชื่อเธอครับ น่าจะเป็นพลายป่ะครับ ช้างตัวเมียเรียกพลายป่ะ เอ้าเรียกพังแปวช้างตัวเมียเรียกพังนะครับ พังพลายแก้วนะครับ อายุเท่าไหร่ละครับพี่ ช้างตัวนี้อายุ40ปีโอ้โห นับว่าเธอชรามากแล้วนะครับ เป็น ป้าครับ ป้าพัง พลายแก้ว ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปสู่ปราสาทนะครับ ภาพเราก็จะขยโยกขยเยกนิดนึงว่าพื้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ ค่อยๆไป หลังจากที่เราทัศนาจรทั้งม้าและช้างนะครับของที่นี่นะครับ ก็เราได้ทราบข้อมูลนะครับ นิดนึงว่าถ้าเกิดจะมาขี่ช้างก็จะราคา 300 บาท แล้วก็ม้าราคา 200 บาท ขึ้นมากสุดก็ประมาณ 2-3 คนนั่นเองครับ ก็วนรอบกับปราสาทนี้นะครับ สามารถขึ้นได้ที่นี่นะครับทุกวัน แล้วสำหรับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรายังต้องเข้าไปชมปราสาทสัจธรรม และไปดูว่ามีตำนานเล่าขานและความพิเศษอย่างไรเกี่ยวกับปราสาทหลังนี้ครับ เดี๋ยวไปชมเสาร์หน้านะครับกับปราสาทสัจธรรมครับ วันนี้พัดต้องปิดเบรกไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ค่าเข้าก็ไม่แพงไม่ถูกมาก 500 บาท
บัตรเข้าชมนะบัตร 500 บาท
ค่ะเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็น
นอกเหนือจากปราสาทสัจธรรมแล้วผมยังเห็นว่ามีบรรยากาศการขี่
ค่ะ โอ้มีด้วยเป็นเขาเรียกรถม้า
ม้ามีอะไรด้วยเนี่ย การให้อาหารปลาโลมาใช่ไหมฮะ
ชมนู่นนี่นั่นปลาโลมา
อ่าอ่า
5 บาท 40 บาท แต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวคุณพัตเตอร์จะพาไปแต่ว่าวันนี้ก็ชมแค่รอบๆก่อน
อ่า ครับ ยังมีภาคสองมีภาคสอง
นะคะมีภาพสองแน่นอนค่ะ
ครับครับครับ